มันจะออกดอกประมาณช่วงตี 1
ฮะ
มันจะออกดอกประมาณช่วงตี 1พอตี 5มันจะร่วงลงมาหมดเลย มันไม่มีดอก
ปาด เฮ็ดหยังกันอยู่นี่
ถ่ายตอนหล่อๆก็ไม่ถ่ายเนาะ
โอ้ เกี่ยวข้าวแล้วบ่
สวัสดีครับ
เกี่ยวข้าวแล้วบ่
เกี่ยวหญ้าครับเกี่ยวหญ้า
อ๋อเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าให้ลูกพี่ครับให้งัว
ให้ลูกพี่เหรอให้
บ่ครับให้งัวครับ
ง่วงครับ
เกี่ยวให้ไอ้น้ำโชคครับ
ครับผมนี่ก็ภารกิจ
ไอ้ลูกพี่ยังไงลูกพี่เป็นงัวเนาะ
เช้าเช้า ก็
ว่าเกี่ยวให้ลูกพี่ว่าลูกพี่มันเป็นงัวเนาะ น้ำโชคครับน้ำโชค
เกี่ยวหญ้าครับภารกิจเช้ากัน เกี่ยวหญ้าไปให้นำโชค นำโชค วัวบามั่นแคะ ครับ
ตอนผมหล่อๆทำไมพี่ไปถ่ายเอาพี่
อ้วกกันหล่อให้ตลอด หล่อทุกวัน
นะ
ครับฟู่ครับฟูฟู่
ผู้บ่าวย้อครับ
ครับฟูฟูผู้บ่าวย้อฮะฉายา
ผู้
ผู้บ่าวย้อ
บ่าวย้อ บ่าวหย่อบ่าวหย่อ
ครับ ครับบรรยากาศเช้าๆก็สวยงามครับแลนด์มาร์ค ก็ เกี่ยวข้าว ปลูกข้าวแซม โอเค ทางเดินไม้ไผ่ นาข้าวครับ ก็ สิงโตยักษ์ครับ ครับสิงโตยักษ์สวยงามมากครับ
หญ้าเรื่องหญ้าหวายนี่แหล้วมันเป็นจั่งใดถอนได้4-5มื้อมันขึ้นคือเก่าเนาะ
ข้อยสิไปรู้บ่ข้อยก็บ่ได้เรียนมาทางนี้เนาะด้านนี้เนาะบ่ได้จบเกษตรมาเดะข้อย ถามโอเล่ติ โอเล่พี่โอเล่จบอะไรมา
จบสถาปัตย์ครับ
เกี่ยวกับหญ้าไหมพี่
<laughs> ไม่เกี่ยว
เนี่ย ไปถามไผล่ะบัดนี้ม่อนบ่
ฮะ
ถอนมันก็ขึ้นคือเก่า
ม่อน
เป็นหยังถามอีหยังก็เดี๋ยวนี้ปัญหา ถามอีหยัง
เลาเจ็บหัวอยู่แต่เช้ามาแล้ว เรื่องหญ้า
อ่า
ถอนจั่งใดมันก็ขึ้นเป็นหยังมันคือขึ้นเร็วแท้เฮ็ดจั่งหญ้าหวายเลาว่า ปรึกษาไผล่ะปรึกษาเราจบช่างมาเนาะ ไปปรึกษาเกษตรพู้นแหล้วอำเภอไปบ่ให้พาไป
น่ะ
เออปรึกษาเบิ่ง
มีในบ่ ถอนมานี่โดนแล้วเดะเป็นปี
ในอิหยัง
หญ้านี่
แม่นบักขาม
ถอนสัปดาห์เดียวก็ขึ้นใช่ไหม
บ่ถึงนะ4-5มื้อเขียวจนฮ้อนขึ้นคือเก่านี่นะนี่แตกขึ้นอีกเบิดแล้ว
เอายาฉีดหญ้ามาฉีด หมดเลยนี่
เอาไอ้นั่นติล่ะ
เอายาฆ่าหญ้า
เอาไอ้ จกแหม ถากออก
โอ้ปัญหาโลกแตกแล้วอย่างเงี้ยคำถามโลกมันโลกแตก เหมือนไก่กับไข่ใช่ไหมอะไรเกิดก่อนกัน
ครับ รอหาหมด ผู้รอเก็บ
พาไปบ่ บ่อนมันว่างมื้อนี้
ฮะ
รอหาเก็บให้มันแล้ว
พาผู้รอเก็บไปว่า
รอเก็บหญ้า
คู่หูใหม่เด้คู่หูใหม่
บ่ข้ามบ่
เจ้านี่ยังอยู่เจ้ายังสิเป็นลูกพี่คิมลูกพี่อ้ายโอเล่นี่อันนี้ลูกพี่เจ้าเด้นี่
ลูกพี่ใหญ่อีก
ลูกพี่ใหญ่
แย่อยู่
<laughs>
โอ้ยบ่ได้เป็นลูกพี่ไผดอก
ลูกพี่จั่งซี้ลูกน้องก็สิบ้าตั่ว
เออ <laughs>
เต็มร้อยบ่เจ้ามื้อนี้เต็มร้อยบ่เต็มร้อยบ่
ลูกพี่จั่งใดเนาะ มีแต่ปรึกษาเขาเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ถามอยู่เต็มร้อยบ่มื้อนี้ มานี่เต็มร้อยบ่ ได้นอนยัง
บ่ได้นอน
เป็นหยังจั่งบ่ได้นอน
มันนอนบ่หลับมานี่เป็นเดือนแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นจั่งใด
เป็น อย่างนอนไวนี่คือตี
กระวนกระวาย
1นะ บัดนี้ตี 4ต้องแกล้งมาลุกมามื้อเช้านี้ลุกขึ้นมา มาเบิ่งนาฬิกาตี 4เอ้าบ่ทันพอนึ่งข้าวตั่วนี่ต้องนึ่งข้าวตี 4:30กลับไปนอนอีกนอนบัดนี้ นอนเล่นไปเล่นมา ลุกขึ้นมาตี 5บัดนี้อ้าวสวยตั่วนี่มันนึ่งข้าวแล้วก็มาใส่บาตรก็มา ออกมาโมงหนึ่ง
คิดเรื่องหยัง
บ่จักนอนบ่หลับมาเป็นเดือน
อยากสิ
บ่
บ่ติ บ่คิด
บ่เอาหรอก
บ่เอาแล้วเซาคิดแล้ว
เมียบ่เอาแล้วเลิกแล้ว
แน่
อ่าครับ
แม่นบ่
เอานาสยานจะเอาเมียใหม่ไหม
บ่เอาแล้วครับ
เป็นหยังจั่งบ่เอาเป็นจั่งใดเว้าเบิ่งดู
ไม่เอาแล้วเหรอ
มัน เอามาคือเก่าน่ะ มัน
มันสิคือจั่งใดมันคนละคนเนาะ
อ๋อ
แบบว่า
รู้จั่งใดว่ามันสิคือเก่า
มัน ชีวิตมันเป็นแนวนี้ตั้งแต่
ก็ยังไม่แก่มากนะอายุเท่าไหร่
ชีวิตมันเป็นจั่งซี้51
51โอ้ก็ยังได้อีกสัก
ได้อีกจักสามพู้นแหล้ว
โอ้ได้อีกสักสามยก
บ่
สามคน
มันพิการนะพิการทางเพศอะ
อิหยังพิการ อิหยัง มันหยังนี่
นะ
ผมนี่ล่ะพิการน่ะ
บ่
จริงเหรอเป็นยังไงครับ
พิการทางเพศ
ก็ยังเห็นครบ32อยู่
บ่พิการเลย
ผมก็มีปมด้อยเดะมีปมด้อยคือกัน
เอาดิ
แค่
แต่ว่าก็บ่เว้าไปหรอกแต่ว่าคันคนอยากจักก็คือว่า ต้องเบิ่งด้วยตัวเองนะมาเบิ่ง บ่ออกข่าวออกหยังดอกนะคือว่า มันเป็นภาพพจน์บ่ดีนะแต่ว่าพิการอีหลี
แม่นหยังภาพพจน์บ่ดี
มันพิการเดะ
แน่
พิการแบบ
แนวใด
ส่วนใดพิการแนวใดมันพิการ
แนวไหน
อวัยวะเพศพิการ
จั่งใด ฮะ
อวัยวะเพศพิการ
แน่
ไม่พิการหรอกเรียกว่าสมรรถภาพทางเพศ
พิการ บ่พิการอีหลีนะ
หืม
พิการ
มันย่างบ่ได้บ่
บ่แม่นม่อนคันเห็นสภาพแล้วน้ำตาสิไหลนำกู
หืม
เว้าให้รู้สึกอยาก
เอาเรื่องจริงนี่เรื่องจริง
มันยังไง ไม่แข็งหรือว่า
มันเจ็บมันเป็น
เออ
แนวใดแล้วเป็นโรค ได้บ่รู้กันบางเทื่อมันก็คันบางเทื่อมันก็เจ็บ
เจ้าฉีดมาติ
บ่มันก็คล้ายๆว่าสิ
แม่นเจ้าฉีดน้ำมันมะกอกมา
คล้ายๆว่า มัน
แม่นบ่
ก็ได้
เห็นบ่
มันอยู่กับ คือว่าเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างนำเมียนี่เฮ็ดให้ทุกอย่างมันบ่ได้ผลประโยชน์คือว่าเขา
ฉีดมาแม่นบ่ อันนี้ รู้เรื่องกับเราบ่ เออ ปวดหัวนำเจ้านี่
ก็เลยเป็นการว่า บ่อยากนั่นที่มันม่วน นี่มีคน
เอาจั่งซี้ คันเลาอยากเว้าหยังนำให้เลาเขียนมาเป็นตัวหนังสือเป็นทางการแหน่ติ อย่าเว้าไปเรื่อยเรื่อย
เขียนบ่เป็นเนาะหนังสือเขียนบ่เป็น
เอาละเมื่อกี้คุยเรื่องหญ้าอยู่
อ่านเขียนได้ เขียนได้แต่ชื่อเท่านั้นเนาะ
ปวดหัวแล้วบัดทีนี้
ข้อยปวดหัวกว่าเจ้าอีก
หญ้านี่
คุยมาเราคุยกันนี่จะกี่นาทีแล้วพี่โอเล่
5 นาทีแล้ว
ยังผมยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
ข้อยตัวปวดหัวแทนเจ้าล่ะติ
ครับผม
เริ่มไปปวดหัวแทนเจ้าแล้วบัดนี้
กับ บรรยากาศคุยกันสนุกสนุกยามเช้าครับ
ถ้ามัน ลูกเมียจั่งซี้ถ้าเขามาหย่าให้มันก็สิสำบายใจขึ้นอยู่อาจสิปลอดโปร่งนะอาจสิ
ก่อนเริ่มงาน
โอ
เซาเป็นจั่งซี้เพราะว่า
้ แปลว่าอยากให้เมียมานี่อยากได้เมียใหม่แม่นบ่อยากให้เขาหย่าให้นี่
บ่ คือว่าเขาก็ไปได้ดีแล้วก็จักสิมาข้องคาอิหยังหั้นนะ
อ๋อ
ก็สิ อิหยังก็สิไว้ให้ลูกบักมันยังนะคือว่ามันคิดอยู่คุมื้อนี้คือแต่ว่ามันมีลูกอยู่สองคนถึงบักน้อยมันสิเสียไปแล้ว ในความคิดนี่คือว่า มันบ่มีแต่ร่างกายแต่ว่าดวงวิญญาณอิหยังก็คืออยู่นำพ่อคือเก่าหั้นนะคิดจั่งซี้นะคือแต่ว่ามันบ่มีแต่
ครับ บรรยากาศ ยามเช้าครับน่าคุยกัน
ร่างกายซื่อซื่อหั้นนะ
เจ้าอยู่กับไผเดี๋ยวนี้
อยู่กับอ้ายมัน
ก่อนเริ่มงาน อืม
เมื่อ
เป็นช่วงตีหนึ่งดอกแคฝอยบ่เขาเอิ้น
อ๋อ อาสายัน ดอกไอ้ดอกนี้ดอกอะไรเนี่ย
ดอกแคครับ
ดอกแคครับ มันร่วงทุกวัน
มันจะไม่มี
ฮะ
มันจะออกดอกประมาณช่วงตีหนึ่ง
ฮะ
มันจะออกดอกประมาณช่วงตีหนึ่งพอตีห้ามันจะร่วงลงมาหมดเลยมันไม่มีดอก
ผมก็ดูทุกวันไม่มีดอกเลยแต่มัน
ไม่มี มันจะออกช่วงตีหนึ่งพอตีห้ามันจะร่วงลงมาหมด มันจะไม่มี
ตีหนึ่งมันจะออกดอกนะครับ
ครับผมช่วงประมาณตีหนึ่งหรือเที่ยงคืนมันจะออกดอก
แล้วตีห้าก็ร่วงมา
ตีห้าก็ร่วงมา
กลางวันเราไม่เห็นมันเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยกลางวันไม่มี
อ๋อผมก็ว่าอยู่นะครับว่า นี่ครับ
นี่เราถ้าเราเก็บทิ้งไปพรุ่งนี้ตอนเช้าเรามามันจะร่วงเต็มพื้นที่เต็มดินอยู่แต่มันไม่มีข้างบนมันจะเป็นช่วง ตีหนึ่งหรือประมาณ6 ทุ่มเขาจะออกดอกช่วงนี้
โอ้
พอ
ผม
สว่างมาเขาก็ร่วงลงมาหมด
ร่วงหมดแล้วแต่ผมก็ว่านะไม่เคยเห็นมีดอก นี่ครับ
แต่ก่อนผมก็งงเหมือนกันมันไม่มีดอกครับพอมาผมมากวาดตอนเช้ามันเต็ม
ก็เราเก็บ ครับ ครับ
ผมเลยไปดูที่ไปถามเขาที่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันเขาส่วนมากจะอยู่ที่ปั๊มนะปั๊มเขาปลูกตามปั๊มปตทอะไร
อ๋อปั๊มมา ครับ ครับ
ผมเลยไปถามเขาดูไม่มีหรอกทำไมตอนเช้ามันมี
ครับ
ไอพอเขาจะรู้พวกเด็กปั๊มเขาทำงานคืนใช่ไหมกะกลางคืนเขาเลยสังเกตดูไงเขาถึงรู้ว่ามันจะออกดอกช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ อืมครับโอ้โหก็เป็นครับดอก
เพราะมันอยู่ตามปั๊มน้ำมันไงที่เขาไปปลูก
ต้นอะไรต้นแคโอเค
เด็กปั๊มเขาจะมีกะกลางคืนกลางวันนะกะกลางคืนเขาสังเกตไงพวกกะกลางคืน
ครับผม ความรู้ใหม่ครับ ความรู้ใหม่ครับ กับต้นไม้ ครับผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกันครับ โอเคครับ
เขาจะว่ามันไม่มีดอกไง
ทำงานครับ
ตอนเช้ามันมี
เก็บกวาด
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ